สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรกทุกคนนี่ ทุกคนฮู้กันหรือบ่นะว่าเฮาอยู่ไสทุกคน อยู่จังหวัดใดนะจ๊ะ อ้าวคุ้นๆกันหรือบ่ทุกคน อ่ะบ่คุ้นเดี๋ยวเฮามาเฉลยให้ฟัง สบายดีทุกคนสบายดีตอนแลงจ้า ก็คือตัดภาพมาเลยเนาะ เฮาก็อยู่ที่จังหวัดเลยนั่นเองทุกคน นี่ก็อยู่ที่อำเภอเชียงคานเนาะ อันนี้จะเป็น walking street ทุกคน อยู่ที่อำเภอเชียงคานนั่นเองมื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะอยู่ที่ walking street food ทุกคน มาเห็นเขาเจ้าขายเสื้อขายของเต็มเลยเนาะพุ่นน่ะ บรรยากาศดีดีนะ แต่ว่าสำหรับเราถือว่าครึกครื้นเลยเนาะ เพราะว่าเราก็บ่เคยมาทุกคน
เอาบ่เป็นหยังคุณบ่
ฮะ
ไป ไปสบายดี
ไปทางคุณบ่ สบายดี
สบายดีสบายดีที่นี่เชียงคานวันนี้เฮามา slow life หยุดเวลา
เชียงคาน
สัมผัสถึงได้ความเงียบวะ
เงียบ
เป็นความเงียบแบบ
บ่มีเพลงบ่มีหยังเลย
ผู้ใดบ่เปิดเพลงเขาจะไปแบบสบายๆ
อืม
สิบ่มีเพลงตึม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 บ่มีนี่คือเมืองโบราณ เชียงคานนี่คือเมืองโบราณอยู่ตรงข้ามกับสปปลาว เมืองชนะคาม
ชนะคราม
แขวงไชยบุรี
อ๋อ
อาหารการกินอย่างหลายเลยนะไปเบิ่งกันคุณดีกว่าทั้งพุ้นก็มีทั้งพีก็มีไปไป
ไป ไปเดี๋ยวไปเลาะทางพุ้นกันทุกคน อู้ เงียบดีเนาะเงียบๆทุกคน แต่ก็ม่วนดีเลาะแบบบ่ยินเสียงเพลงเนาะมันก็ร้านขายเสื้อผ้า ก็คือเราย่างมาก็คือแบบมีแต่โตงามๆเลยเนาะเสื้อผ้าทุกคน เป็นเสื้อแบบ เสื้อของเชียงคานเนาะนี่ งามเลยทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบเสื้อผ้าแน่เนาะ นี่ โซนเสื้อผ้า แนวกินก็อยู่ทางพุ่นเลยทุกคน อึบอึบ สบายดี งามดีเนาะ
เพื่อนเป็นไหม
คือในหนังเลย
ที่ในหนังบ่
เออ คือในหนังแบบยกอันนั้นเลย
หนังก็มาถ่ายอยู่หลาย เป็นเพื่อนโบราณ
เออ เอาไม้เนาะแบบผ่าอัดกับจะเป็นไม้อะทุกคน อืม
ว่าง แต่ว่ารถจอดโอ้ มีที่จอด
โอ้ มีที่จอดรถนะ
ว่าง
ไอติม
บ่ได้บ่หลีเหลือง
อืม ก็คือเขาย่างมานี่เขายังบ่เห็นแนวกินหลายเลยทุกคน อืม มีแต่เสื้อผ้าเนาะ
นี่จะเป็นบ้านเก่าๆเห็นปะ
อ๋อบ้านเก่าๆนี่
บ้านเก่าๆ
เอาผ้ากระตาด ที่เป็นผ้ากระตาดน่ะ แล้วก็เอาหยังมาเอาดินมา
เขาเอาดิน เอาดินผสมกับยาง
อ๋อ
ผสมกับยางแล้วก็เอามาโบกโบกโบกไว้
มาโบกเนาะ แต่มันก็เป็นผ้ากระแตะอะทุกคน แต่ว่าเอาอันนั้นมาโบกไว้เนาะ นี่โอ้บ่เคยเห็น น่ะมาเบิ่งทางนี้ นี่ กระแตอีเลยฝากระแตอีเลย แล้วก็เอา
เส้นทางท่องเที่ยวเชียงคานนิยมเรือนไม้เก่าซอย14เทศบาลตำบลเชียงคาน
อะไรมาโบก อ๋อ
นี่แหละเป็นคล้ายๆกับไม้ไผ่เอาฝาไม้ไผ่มาแล้วก็
นี่เยอะ อืม
เอาดินเอาปูนขาวโบกปูนขาวผสมกับยางไม้ ปิด
อ๋อ คักดิบ่เคยเห็น
เป็นร้อยปี
แปลกตาทุกคน
เป็นร้อยปี
อืม
หลายร้อยปี
ปะเลาะต่อ เลาะต่อ เอาเสือนี่งามนะ แถวแบบคือเด็กดอยอะทุกคน เด็กดอย สุดเด็กดอย เรือนฝ้ายคำ เรือนฝ้ายคำ
ต้องไปทางนั้นหรือทางนี้
อ๋อ จะเป็นร้านอาหารทุกคน ข้างในจะเป็นร้านอาหารเนาะ อืม มะม่วงหิมพานต์อันนี้มะม่วงหิมพานต์ทุกคน อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอย่างอันนี้ มันอย่างอันนี้
เคยกินปะ
กระปู กระปูน้อยกระปูนา
สวัสดีครับ ครับปูนามี่อันนี้ดักแด้เนาะ
สบายดี
ดักแด้ครับ
อันนี้หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
อันนี้กุ้งแม่น้ำโขงกุ้งแม่น้ำโขงนี่แล้วก็กุ้งแม่น้ำโขงกันแล้วก็เป็นกระปูเลือกไซส์เอาเลย
กุ้งแม่น้ำโขง อืม อ๋อใส่น้อยยี่หาใส่ใหญ่
เคยกินปะมันจะมีแจ่วบ่
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ด
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้พี่เขาเป็นคนเลยหรือเปล่านี่
ขายไม้เท่าเลยนี่
ไม้ละ20นะครับ
ไม้ละ
ไม้ละ20
20ลองซิมเบิ่งบ่
ซิมกระปูนี่นะทุกคน
ซิมตัวนี้
ซิมกระปูเนาะ
กับซิมกุ้งเนาะเอากุ้งตัวไหนกุ้งน้อยเนาะ
น้อยก็แซ่บดี
กุ้งน้อยนี่เหรอแซ่บกว่าไอ้กระปูกุ้ง
ไม้ละ20 บาท
มา20 บาท2 ไม้ 40 บาท
อืม อืม
ซิมนี่แหละ
<laughs> บ่เคยซิม
ซิมก่อน
อืม อันนี้เอามาใส่บอล
มาจากนี่ละ
อันนี้เราไปรับซื้อเอานะครับ
น้ำ
อ้าวรับซื้อเอา
ครับผมเราจะมีคนเขาสั่งแล้วก็เขาจะหามาให้เรานะครับ
แต่ว่า อ๋อ แต่ว่าบ่อที่แท้บ่อที่หานั่นก็อยู่คุณบอก
ตามธรรมชาตินะครับ
อ๋อตามธรรมชาติเลยแม่น้ำโขงเลย
แม่น้ำโขงแม่น้ำโขงเขาจะใกล้ๆนี้ข้างหลังนี่น้ำโขงเหรอ
อ๋อ
3 ไม้ 50ได้นะครับ
อ่ะ
สามไม้50 บาท
ได้โอเคโอเคเอาเลือกอีกอันหนึ่ง
เอาตัวใดก็ได้เอาหอยบ่เอาแบบ
หอย กินบ่หอยเจ้ากินบ่
ลองมือก็ได้
เอาที่เพิ่นกินแล้วเนาะ
กิน
ลองบ่ได้เด้
เอาตัวใดก็ได้เอา
กิน
กิน
ตัวใดก็ได้
ห้อยแหงดีนะครับ
เบิดไหมกินเบิดไหมเลยนะ บ่ได้กินน้ำเด้
อ๋อ <laughs> ตัวใดดีซะเอาตัวกุ้งนี่ป่ะ
<laughs> บ่ได้กินน้ำนะ เอากุ้งอีกอะไรเอาให้เพิ่นนะเอากุ
เอาตัวกุ้งอีก้
งอีกไม้หนึ่งอ่ะ
เอากุ้งอีกไม้หนึ่ง
เฮาบ่กินน้ำได้
โอ้สามไม้50 บาททุกคน
เฮาไดเอทลดความอ้วนอยู่
บอกโอ้ช่วงนี้ไดเอทเนาะ
สังเก ตนะครับสำเนียงภาษาอยู่ในเมืองเลยจังหวัดเลยนี่อันนี้จังหวัดเลยนะเนี่ย
อืม
จังหวัดเลยคนจะออกเป็นสำเนียงของไซยบุรี
อ๋อ
ไซยบุรีหลวงพระบาง
เว้าแบบ
หลวงพระบาง
อ๋อ
แค่ไหนคุณ
<laughs> เว้าใหม่ละลืมแล้วศาสตร์จ้ะสำเนียงจังไหนละ
ฮะ สำเนียงและ ราคาเท่าไหร่
ราคาไม้ละ20 3ไม้50นะครับ
อ๋อราคาไม้ละ 20ซ้ำ
ไม้ละ 20 สามไม้50
ถ้าไม้50 บาท
50 บาทหลวงผาบางสมมติว่าคล้ายๆกันหลวงผาบางมีขวย
อืม อ๋อออกสไตล์แบบทางเหนือทางหลวงพระบาง
ประมาณนี้แหละ
มีควายกับว่ามีควายคือกันบ่
มีขวย
มีขวย
อ๋อ
มีขวยคือกันเป็น
สไตล์คือกันมีควาย
อันนี้จะใส่น้ำจิ้มครับ
ภาษา ใส่ไปเลยฮะ
ใส่เลย
อัดให้แซ่บๆเลยอันนี้
อือ
มาจากประเทศลาวนี่เพิ่นเป็น
<laughs>
เป็นยูทูบ
YouTube
ยูทูบเบอร์บ่ครับ
อยู่พูดมาจากแขวงคำม่วนพุ่นน่ะ
มาจะใส่ขมวน
ภาคใต้พาเพิ่นมาเที่ยว
อือ
เลาะมาเฮาเป็นคนไทยอย่างไรเฮาคนสกลนคร รู้จักสกลนครอยู่บ่
ฮู้อยู่ครับ
แน่
เอาเว้าภาษาผู้ไทย
รู้จักเลย
เอาภาษาผู้ไทยรู้จักภาษาผู้ไทยวะ
<laughs>
ก็พอ
ไทยบ้านเจ้าไปขายเลข
พอหูอยู่เนาะ
บ้านคอยหลายๆเด้
แม่นบ่
นี่จังหวัดเลยนี่ขึ้นซื้อเรื่องขายลอตเตอรี่คน
อ๋อบ่
ขายจนสร้างเฮือนสร้างตึก
เอาติ
ขายจนรวย
ก็
เขาจะรวยปุ่นติ
เคยไปยะแถวยโสธร
ยโสธรเนาะ
อืมยโสธร
สามไม้ 50
ครับ
ยโสธร
อู้ยโสธรจากบ้านค่อยกับไก่อยู่ได้
ยโส
อ่ะสามไม้50
ครับผม
โอ้ 50 บาททุกคน
ขอบคุณครับ
มาซิมกันอยู่หน้าร้านเห็นไหม
อืม
เอาจังไหนก็เอาซิมอย่างก่อน
กินอย่างก่อนเนาะค่ะทุกคน
มาเชียงคานต้องได้ลอง กุ้งอยู่นี้จะเป็นกุ้งแบบ
อืม
เป็นเอกลักษณ์ ของที่นี้เลย
บ่
นะกินอยู่ใส่ก็บ่แซ่บต้องได้กินอยู่นี่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
หอมเนาะ
หอม
หอมอ่ะ
วันนี้ลองตัวนี้ ลองตัวนี้ปู
หืมปู น่ะ
ปูก็ต้องเป็นปูเชียงคานเด้
อืม
อันนี้ซื้อมีซื้อได้ปูแต่ละตัว
ปูยังบ่
อันนี้ซื้อจอนนี้
ปูยังบ่ จนนี้
อันนี้
จ้า
ซองบิลลี่
สื่อคือฝรั่งแท้ก็เชียงคานก็ต้องเชียงดงเชียงเขียวเชียงเหลืองแหละ
ห้วย <laughs> บ่ เอาลองชิมเบิ่ง กัดเลยกัดเลยมันกัดได้เบิดเลยกัดเมื่อตั้งตัวเลย ต้องเอาปูน้อยกว่านี้
หวาน หวาน
ต้องเอาปูน้อยกว่านี้มันจะกัดมาทั้งตัว เบิ่งกันนะ อือหือ
อืม แซ่บแบบ แซ่บมาชิมได้ทุกคนอยู่ที่เชียงคาน
เขากินมันก็ลอง
<laughs> มาชิมได้ทุกคนอยู่ที่เชียงคาน
กินมันก็ลองนะ
แซ่บ อืม อืม อึ๊บ
อืม
อืม
เอาแคล้ว
อืม
จบ
อืมแซ่บกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มาชิมได้จ้าจังหวัดเลยเด้อ กินข้าวแล้วกินหวานซะบ่เนาะ ก็แล่มไปแต่แซ่บแหละ โอ้อันนี้เป็นแม่น ขายของฝากบ่ มีแต่การ์ตูนทุกคนการ์ตูนมีแต่โตเป็นตะแพง อันนี้จะเป็นอันพัดทุกคนเสือกจักสารเนาะเครื่องจักสาร
บัวลอย
อ๋ออันนั้นเป็นบัวลอย
ไม่
บัวลอยอย่างอ่ะเป็นตะแซ่บนะ
บัวลอยฮะบัวลอย
ฮานบัวลอยเนาะบ่นะ
บัวลอยอยู่นี้อร่อยมาก
แซ่บบ่
เออแซ่บเด้อ
อืม
เอาว่าเราของหวานนะ
เรามากันเนาะ เรามังกรเรามังกร
จะเห็นตึกนะตึกคลาสสิกคลาสสิก
อืม งามเนาะ ไม่เคยเห็นอะ
นิยมเป็นตึกโบราณเหรอ
ตึกโบราณอะ
เชียงคานนี่เป็นเมืองโบราณนะ
เมืองโบราณบ่
เมืองโบราณตั้งอยู่สองแคมป์ของ
เบิ่งไหมบ้าน
เชียงคานกับชนะข้ามนี่เป็นเมืองเดียวกัน
บ่
เมืองเดียวกันเลยก่อนที่จะถูกแบ่งแม่น้ำโขงออกเป็น สองประเทศ
อืม
คนชนะข้ามเชียงคามเชียงคานเชียงไคแต่ก่อนเป็นเมืองเชียงไคทางคุณ
อืม
เชียงคานกับเชียงไค
เชียงคานเชียงใคร
เมืองทางชนะข้ามมาชนะข้าม
อ๋อ
คุณอ่ะเบิ่งเอาโลด
โอ้ อันนี้ บุฟเฟ่ส้มบ่นี่
บุฟเฟ่ต์แนวเลย ห่วยเอาเองนี่ละ
<laughs> คือมาหลายเลย <laughs> คือเป็นตาแซ่บแท้นี่ <laughs>
รับไหมคะ
ก็ตักรวมกันเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะขีดละ20 บาทค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขีดละ20 บาท
เอาไปกินอยู่ป่ะ
ต้องลองละต้องลองละ
มา เอาจับเอาจับเท่าที่กินได้นะบ่แม่นว่าจับแล้วกินบ่เบิดกันโยนทิม
โอเค อืม
ตึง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 
ตัก ส้มกับยินเสียงพินพร้อมทุกคนม้วนม้วน
อืม
เอาหน่อยหน่อยเอากินหมดละ
อันนี้มงดองโอ้เป็นแต่แซ่บนะ
เนาะ
เอาอีกเอาอีกอันนั้นนะเอาอีก <laughs> เอาอีกน่ากินมาก
เอาอีบอกเอาบอก เออ ซ้ำๆเลย
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวยังนี่
อันนี้ไม่อย่าง
อันนี้หมากอะไรครับ
มาดันค่ะ
ฮะ
มะดัน
หมักดัน
มะดัน
มาดัน
แมน
มาดันไม่แล้ว
มะดัน
<laughs> เอาบอเนาะซิมึงเนาะ
ซิมเบิง
มาดัน
มะดัน เอาพอกินนะ
พอนี้พอบอก
ไปอีกหลายร้านอยู่นะ
สำนี้เนาะโอเค
สละ
<laughs> ยันกินบ่หมด
ให้น้องสาวน่ารัก
50 บาทนะ
50 บาท
50 บาท
เอาเงินก็ให้แล้วไงอ๋อ เงินก็มี
50 บาท
อันร้านจิ้มไปเลยไหมคะ
ราดไปเลยครับ ราดไปเลยนั่นแหละสะใจสะใจอู้ดูน้องราดน้ำจิ้มเด้อ
สาดเลย เป็นผง
ยอด
อ้าว
ค่ะสักครู่นะคะ
ได้แล้วมักส้ม
ชิมเลย
ชิมเลย โอ้ อืม เอาเนาะเอาตัวนี้แหละ
โอ้น่ากินนะว้าว โคโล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 
หูด
เอา หูด กินน้ำแน่
อืม อืม คือมะม่วงป่าเลย
อร่อย
แล้ว
อร่อยครับแซ่บหลาย
ไป
อันนี้เขาจ่ายอันนั้นเจ้าก็นับเงินเอาเพื่อให้เพิ่นใช้เงินงบประมาณ500 บาท ประมาณ500 บาทแต่ว่าใช้เรื่อยๆเนี้ย
อะไรเหรอโอเค
<laughs> เอาฮะ โอ้โหมุมนี้งามมากครับเชียงคานฮะสุดยอดเลย
งามเนาะ นี่คือปัดตุ๊ดจีนเลย
ไอติมบ้าหยัน ไอติมบ้าหยัน ไอติมบ้าหยันคืออีหยัง อ๋อมันใส่แคนตาลูปเอง
อ๋อ
แคนตาลูปแคนตาลูป ไป เราจะไปใส่มาใส่เฮ้าก็จะเจอแต่อันนี้ฮะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย มาเลยมาเลย ร้านมาเลยเฮือนหลวงหลวงพระบางเฮือนหลวงพระบาง
อืม
เฮือนหลวงพระบาง
งามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส
หลังจากที่เราย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศทุกคนเนาะอยู่ที่ แม่หยังอะก็ยอง
เชียงคาน
เชียงคานเนาะอยู่
เชียงขานต้องออกสำเนียงชื่อได้
อยู่เอียงเนาะ
เชียงขาน
เชียงคาน
เชียงคานผู้ดังผู้เมืองชนะข้ามบุนะ
เมืองสารคาม
ชนะข้ามผู้
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แซงหลายๆ ไก่รีบ
โอ้น่ะพุ่นน่ะพูนทุกคน ฟ้าฝั่งลาวเด้อทางพุ่นเด้อฝั่งลาวเด้อ
เมืองชนะข้าม แขวงไซยบุรีได้
แขวงไชยบุร
แขวงไซยบุรีมื้อนี้ก็ได้มากินซีนดา
ี
บรรยากาศโคตรไพรเวทเลยฮะ
อยู่ที่แคมป์ของ
มื้อนี้เฮาเหมาร้านเลย
เนาะ
สองคน
เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งบรรยากาศ บ่มีไผเด้อทุกคน
เชียงคานมาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวได้เชียงคาน
มีแต่โต๊ะเฮาโต๊ะเดียว มาเที่ยวได้ บรรยากาศดีเนาะ ที่เชียงคาน จังหวัดเลยเออ
น้ำของ
นะ
ที่ได้บ่เห็นวิว
มืดๆนะ
มื่น
ผู้อื่นเดี๋ยวพาทุกคนเบิ่งเนาะ
มื่นมีใส่บาตรตอนเช้า
อืม
เชียงคานนี่เป็นเมืองเก่าเมืองแก่ เป็นเมืองหลายร้อยปีอ่ะไว้ง่าย
อ๋อ
เชียงคานกับชนะคามนี่ในสมัยตะกี้นี่อาณาจักรล้านช้างเนาะ ไปมาหาสู่กันเป็นเมืองเดียวกัน ซื้อเมืองเดียวกันเลย
อืม
เชียงคานกับเชียงไค เชียงคานอยู่นี้เชียงไคอยู่หุ่น คือเป็นเมืองพี่น้องเดียวกันญาติพี่น้องเดียวกัน
อ๋อ
คนเดียวกันเว้าภาษาเดียวกันสองฝั่งนี่เว้าภาษาเดียวกัน
แม่นแม่น
เชียงคานเมืองเก่าเมืองแก่เขาจะปรากฏเห็น ตึกเฮือนไม้เก่าๆ
เนาะ
ปรากฏให้เห็นอยู่ นะเพราะว่าแถวนี้เป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองค้าขาย
มันยังรักษาไว้อยู่ทุกคน อืม
มันจะมีเฮือนไม้เก่าๆเฮือนทางช่างชนะคามเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสไปชนะคามเขาจะไปเบิ่ง ว่าจะมีเฮือนจังสีบอเฮือนคล้ายๆกับทางเชียงคานบ่ ถ้ามีก็อันเดียวกัน แต่เรายังไม่มีโอกาสข้ามไป เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวพาไปมื้อนี้กินนี่ครับ หมูกระทะหมากระทุเอ้ยหมูกระทะ
หมูกระทะ
<laughs> หมากระทุบ่ได้
อืม
หมูกระทะที่เชียงคานนะ
โอ้ แฮมแฮมเลยนะ
แฮมแฮมเลยนี่
แฮมแฮมเลย ต้องเว้าภาษาจังหวัดเลยด้วยเหรอ
แฮมแฮมเลย ฮะ แฮมแฮม
แฮมแฮม
แฮมแฮมเลยแฮมแฮม
แฮมแฮม
แฮมแฮมเนาะกรอบเนาะ
อืม ยามแลงๆมากับมันทุกคน
ฮะ
พากันย่างลิ้นอันนี้ก็จะเป็นถนนคือกันนี่
ขนม
ถนนเอาไว้ย่างเลาะย่างลิ้นยามกลางคืนแล้วก็กลางเว็นก็คักเนาะจะพาทุกคนเบิ่งวิวแหน่ยามมื้อเช้าทุกคนอ๋อบรรยากาศดี อันนี้ตับด้วยนี่
ตับหมู
ตับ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 
ตับหมู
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 ตับหมูตับหมู
อื ม ตับหมู
ย่างแฮมแฮมว้า
วาย ระเบิด ดำปิดปี
ควันไฟลงนะ
โอเค กินสไก่ทุกคนหมูกระทะอยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลย
หมูกระทะ เขาจะกินหยัง
เนาะ <laughs> คือเมนูว่าทุกคน
ย่างกับเมื่อกี้เป็นย่างกับกระปู
เออกระปู
กระปูน้อยเป็น signature กับกุ้งน้อยๆแค่นั้นแหละพอละ
อืม มามาทุกคนมากินข้าวแลงนำกันทุกคน ที่พักก็ยังปัญหาแล้วคนกินข้าวก่อนเนาะ
บูธที่พักอ่ะ
อืมหลายเลย
บูธพักคนละโรงแรมก็ได้เฮา
เนาะโอ้ย หน้าเดียวละ
ส่ง เจ้าโรงแรมนี่อาจจะมาพักห้องพี่
อืมใกล้ๆเองนะทุกคนติดกันเลยของแฮมกันนะ สมัครควัน มามา กินข้าวนำกัน
มาม่า โอ้ yes โอเค
หมูกระทะ เชียงคาน
เอาพริกวะ
เอาก็ได้
อ่า